เคยเร่ร่อนนอนตามป้ายรถเมล์บ้านแฟรงค์ ภคชนก์ พลิกชีวิตจากคนไร้บ้านสู่พิธีกรระดับประเทศ เรียกว่าเป็นพิธีกรมากฝีมือของช่องวันที่หลายคนคุ้นหน้าคุ้นตาเขาเป็นอย่างดีสำหรับแฟรงค์ ภคชนก์ที่เจ้าตัวนั้นเปิดใจถึงชีวิตตั้งแต่เริ่มเข้าวงการ ตั้งแต่หนีออกจากบ้าน ต้องนอนที่ป้ายรถเมล์ใช้ชีวิตเร่ร่อน อดมื้อกินมื้อ จนได้เข้ามาเริ่มทำงานในช่องวัน และพัฒนาตัวเองจนได้มาเป็นพิธีกร จนหลายคนคิดว่าเป็นลูกรักของคุณบอย ซ้ำมาเจอกระทู้โหวตให้เป็นพิธีกรที่แย่ที่สุด เข้าวงการมาด้วยสมัครเล่นละครเวทีของคุณบอย ได้เลย ได้เฉยเลย โชคดีมากที่ได้ คนมาแคสเป็นพัน ได้มั่ง เขาเอาประมาณ 30 คน ตอนนั้นมีการบนด้วย ตอนแรกเราเป็นนักแสดงในชมรมมหาวิทยาลัย อยากรู้ว่ามีอาชีพจริงๆเขาทำกันยังไง พอมันเริ่มรู้เส้นทางชีวิตของตัวเองแล้ว ก็อยากจะทำให้มันเต็มที่ ใช้เวลากับมันเต็มที่ ผมเป็นคนที่อยู่กับครอบครัว คุณพ่อคุณแม่โอตลอด อยากไปเห็นชีวิตโลกภายนอก หนีออกจากบ้านแหละ วันนั้นวันเกิดครบ 20 ปี ไหว้พ่อแม่แล้วออกไป ลำบากมาก อาชีพนักแสดง เวลาเราไปแคสก็ได้บ้างไม่ได้บ้าง ไม่สามารถวางแผนการเงินข้างหน้าได้ มันมีอยู่ช่วงที่ไม่มีรายได้เข้ามา ก็ต้องออกจากหอ ใช้ชีวิตเร่ร่อนอยู่ 2 เดือน ตอนนั้นมีละครเรื่องหนึ่ง แต่ก็ยังไม่ on air ละคร on air เราถึงจะได้เงิน รอเงินจากละครเรื่องนี้อยู่ ออกจากหอ เริ่มจากไปนอนที่ชมรมมหาวิทยาลัยก่อน นอนตามป้ายรถเมล์ เพื่อนเริ่มเห็นว่าน่าสนุก ก็มานอนด้วยกัน มันไม่มีชื่อเสียงด้วยซ้ำตอนนั้น ตอนละคร on air วันแรก ผมยังนั่งดูอยู่ที่ร้านกาแฟอยู่เลย ถามว่าเรียกว่าอดมื้อกินมื้อได้ไหม คืออดทุกมื้อแหละ แต่มีเพื่อนดี เพื่อนที่มานอนด้วยกัน ก็กินด้วยกัน เป็นอยู่แบบนี้ประมาณ 3 เดือน มีขายเสื้อผ้าด้วย เสื้อผ้าของเราที่เอามาจากบ้านที่ใส่ประจำนี่แหละ ซักแล้วก็เอาไปขายมือสอง ตอนนั้นเรารู้มันมีเงินรออยู่ข้างหน้า ชีวิตตอนนี้ก็เหมือนเวิร์กช็อปบทคนเร่ร่อน นี่แหละที่ไม่อยากให้พ่อแม่รู้ เพราะผมอยากดูว่ามันจะไปถึงไหน จะผ่านวิกฤตนี้ไปได้ยังไง แล้วช่วงนั้น Exact ผลิตรายการใหม่เยอะมาก ที่เป็นเกมโชว์ ซิทคอม ผมได้มีโอกาสเป็นคนนำเชียร์ปรบมือ ก่อนจะขยับไปทำหน้าที่อื่น จนมาถึงการได้เป็นพิธีกร เขายังบอกอีกว่า ตอนนี้เริ่มหันมาทำงานเบื้องหลัง เพราะสนใจอยากเรียนรู้